สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะกลับมาเจอกับหยกอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะหยกมีรถมาแนะนำกันอีกแล้วนะคะ กับคันนี้ค่ะ Toyota Legender 2.8 ขับ 4 นะคะ ปี 2020 ค่ะ สภาพเดิมๆนะคะ รถเพิ่งเข้ามาถึงกันเมื่อกี้เลยนะคะ ตัวรถจะเป็นยังไงบ้างนะคะ เดี๋ยวเราไปรับชมพร้อมกันนะคะสำหรับคันนี้ได้เป็นตัวรถสีดำแบบนี้นะคะ ดูหล่อดุดันมากๆเนาะในส่วนของตัวกระจังหน้าเขาเป็นสีดำเช่นกันนะคะ ตัดกับตัวโลโก้โตโยต้าเนาะแล้วก็ตัดกับเป็นตัว กล้องนะคะ ในส่วนของตัวกล้องมีให้ 360 องศาเลยนะคะ ตัวป้ายทะเบียนขออนุญาตคืนเจ้าของเก่านะคะ มาต่อกันที่ตัวไฟค่ะ ตัวไฟเป็นไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์นะคะ LED Daytime Running Light ค่ะ มาพร้อมกับตัวระบบตัดแสง High Beam นะคะ ในส่วนของตัวไฟตัดหมอกคู่หน้าค่ะ เป็น LED ออกโรงงานนะคะ แล้วก็มีเซ็นเซอร์ให้รอบคันเลยนะคะสำหรับตัวLegender นะคะ มาต่อกันที่ตัวยางเนาะ ตัวยางเป็นยางโอตานินะคะ ปี 2023 เลยนะคะ ดอกยางแน่นๆ พร้อมใช้งานเนาะ แล้วก็ตัวแม็กนะคะ ขอบ 20 นะคะ ตัวนี้แม็กแต่งนะคะ มาต่อกันเลยนะคะ ที่ตัวกระจกนะคะ กระจกมีไฟเลี้ยวอยู่ด้านข้างแบบนี้นะคะ แล้วก็มีในส่วนของตัวกล้องนะคะ มองข้างให้ด้วยเนาะ ที่จะเปิดเขานะคะ เป็นโครเมียมมาพร้อมกับตัว smart keyless แล้วเรียบร้อยค่ะ แค่มีกุญแจอยู่ใกล้ๆก็สามารถปิดเปิดได้แล้วนะคะ เดี๋ยวพามาดูในส่วนของตัวภายในรถกันบ้างนะคะ เริ่มกันจากที่ตัวกระจกก่อนเลยนะคะ กระจกได้เป็นตัวออโต้4บานค่ะ แล้วก็มีตัว central lock นะคะ ชุดลำโพงทุกตัวของเขานะคะ ตัว Legender เนาะจะมีเป็นของตัว JBL นะคะ จะใช้ของ JBL ทั้งหมดเลยนะคะ เรื่องเครื่องเสียงคือไม่ต้องเป็นห่วงเลยนะคะ แน่นๆ ตึบๆกันไปเลยนะคะ นอกจากนั้นยังมีตัวปุ่ม Engine Start หรือว่าปุ่ม Push Start ให้ด้วยนะคะ สะดวกสบายเวลาจะ start รถกันเนาะ แล้วก็ตัวพวงมาลัยนะคะเป็น Multi Function นะคะ ตัวนี้ก็จะมีในส่วนของเพิ่มเสียงลดเสียงค่ะ รับสายวางสายแล้วก็สามารถสั่งการได้ด้วยเสียงนะคะ ใต้พวงมาลัยมี Airbag นะคะ แล้วก็มี เซ็นเซอร์แจ้งเตือนออกนอกเลนนะคะ รวมไปถึง cruise control ปรับความเร็วคงที่ค่ะ Paddle Shift นะคะ สับเกียร์เล่นเกียร์ speed เกียร์นะคะออปชั่นเข้ามาเต็มนะคะสำหรับตัว Legender เนาะส่วนตัวเรือนไมล์คันนี้นะคะอยู่ที่ 69,000 กิโลเมตรเท่านั้นนะคะ มาพร้อมกับเป็นตัวหน้าจอนะคะ touch screen นะคะ แล้วก็ตัวแอร์เป็นออโต้นะคะ มี traction control ลงที่ลาดชันนะคะ แล้วก็คันนี้ได้เป็นตัวขับ 4 นะคะ มาต่อกันเลยเนาะที่ตัวเกียร์นะคะ ตัวเกียร์เป็น ออโต้นะคะ มี Eco Mode Normal Mode แล้วก็ Sport Mode ค่ะ รวมไปถึง Auto Stop แล้วก็ตัวกันลื่นไถลกันลื่นสะบัดนั่นเองนะคะ ในส่วนของออปชันด้านหน้าตัวรถนะคะ ก็มีประมาณนี้เลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูรอบๆคันกันบ้างนะคะ ว่าเป็นยังไงนะคะ ที่จะเปิดเขาเป็นโครเมียมทุกบานเลยนะคะ ตัวนี้ตัดกับตัว สีดำของตัวรถนะคะ ตัวภายในเขาจะเป็นเบาะหนังทั้งหมดเลยนะคะ ลูกค้าตัวนี้เป็นเบาะหนังตัดกับตัวสีขาวนะคะ เดินด้ายสีขาวแบบนี้เลยนะคะ สภาพเบาะไม่ยับไม่ช้ำนะคะ แล้วก็ด้านบนเพดานมีแอร์ราวให้แบบนี้เนาะในส่วนของด้านล่างห้องโดยสารก็มีที่ชาร์จแบตให้แบบนี้ด้วยเช่นกันนะคะ ให้ดูความดอกยางเขานะคะ คือแน่น ๆ แบบนี้ทั้ง 4 เส้นเลยนะคะ พร้อมใช้งานมากๆนะคะ ช่วงนี้หน้าฝนคือหายห่วงกันเลยนะคะ ในส่วนของด้านหลังนะคะ ตัวไฟเลี้ยวเป็นแบบ light guiding นะคะ เรียงเส้นให้สวยๆเลยนะคะ ยางอะไหล่อยู่ครบนะคะ แล้วก็ด้านหลังมีเซ็นเซอร์ให้ 4 ตัวนะคะ ในส่วนของฝาท้ายเขาเป็นเปิดปิดออโต้นะคะ สามารถกดจากตัวรถได้เลยนะคะ ภายในนะคะ7ที่นั่งแบบนี้นะคะ ลูกค้ารถ Fortuner ยอดฮิตตลอดกาลนะคะ ลูกค้าท่านใดหาอยู่นัดดูรถหน้างานได้ค่ะ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เช่นกันนะคะ ตัวแอร์เราเขามีให้รอบคันเลยนะคะ แล้วก็ตัวเบาะก็สามารถพับเก็บแบบนี้ได้เลยนะคะคันนี้เขาจะมาพร้อมกับตัวเครื่อง 2.8 ขับ 4 ดีเซลนะคะ นี่นะคะ ดอกยางเขาแน่น ๆ แบบนี้เลยทั้ง 4 เส้นนะคะ พร้อมใช้งานเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ ลูกค้า แต่ว่านี้เป็นสภาพเดิมๆที่เราเพิ่งรับมานะ เดี๋ยวจะมีการชงทำความสะอาดกันนะคะ ให้ดูความเบาะนะคะ คือไม่ยับไม่ช้ำนะคะ ภายในกว้างขวางนั่งสะดวกสบายแน่นอนนะคะสำหรับตัวเจ้า Fortuner นะคะ แล้วก็ได้เป็นตัวเบาะปรับไฟฟ้าคู่หน้าเลย ทั้งฝั่งคนขับแล้วก็ฝั่งผู้โดยสารเลยนะคะ ภายในเขานะคะก็ประมาณนี้เลยนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดที่มองหานะคะไว้ใช้งานนะคะ หรือว่ากำลังหารถอยู่นะคะสวยๆไว้สักคันหนึ่งนะคะ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคันนี้เลยหรือว่าคันอื่นๆที่หยกเคยรีวิวนะคะ สามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยค่ะโทรสายโดยตรงไม่ผ่านนายหน้านะคะ 065 ค่ะ 549 5296 ค่ะ กับเซลล์หยกนะคะ เดี๋ยวหยกจะทิ้งรายละเอียดตัวรถและราคาไว้ที่ลิงก์ด้านล่างนะคะ ลูกค้าท่านใดสนใจสามารถสอบถามเพิ่มเติมและนัดดูรถกันได้เลยนะคะสำหรับวันนี้หยกต้องขอตัวลากันไปก่อนแล้วนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปค่ะ สวัสดีค่ะ